อันนี้ผมอยากเอามาให้ดูนิดนึงคือ มีคุณพี่ท่านหนึ่งนะครับ ชื่อจิรพัฒน์นะบอกว่าอายุ70นะครับแล้วก็ พูดง่ายๆเลยรวบรัดนะก็คือลองทำดูแล้วเนี่ยปรากฏว่า นะระบบการทรงตัวดีขึ้นจากเดิมที่ นะมันเหมือนกับ ทรงตัวไม่ค่อยดีนะอาจจะเพราะอายุมากหรืออาจจะกล้ามเนื้อผิดรูปยังไงก็แล้วแต่เนี่ยแต่พอทำแล้วมันทรงตัวดีขึ้นนะแล้วก็เหมือนกับน่าจะดีขึ้นเป็นลำดับได้จนเป็นปกติที่ยกมาเพื่อแสดงให้เห็นนะครับว่าถ้าหากว่า เราแค่รู้ทริครู้ หลักการนิดเดียวนะในการที่จะ ทำให้ ไอ้สมองนะครับในที่เกี่ยวกับระบบการทรงตัวมันดีขึ้นได้เนี่ย มันก็ไม่ยากนะที่จะ ช่วยเกี่ยวกับเรื่องของการทรงตัวที่อาจจะเคยแย่อยู่นะฮะแล้วมันดีขึ้นอันนี้เป็นผลพลอยได้นะฮะแต่สิ่งที่เราต้องการจริงๆเนี่ยคือ เรื่องของการทรงตัวการรู้สึกถึงตัวนะในขณะที่นั่งสมาธินะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ยกมาเพื่อที่จะบอกนะครับว่า ไม่ใช่การที่เราทำแค่จุดใดจุดหนึ่งนะอันนี้ขอให้ทราบนะครับว่าเป็นการที่เราได้ทำเปิดทั้งหน้าด้านข้างด้านหลังด้านบนนะแล้วก็เอาไอ้ความรู้สึกของ จิตเนี่ยนะฐานที่ตั้งของจิตเนี่ยเป็นศูนย์กลางของการรับรู้ ตรงนี้ มันช่วยให้เริ่มต้นนะเหมือนกับ warm up ก่อนทำสมาธิมีความพร้อมทั้งสภาพร่างกายทั้งไอ้ระบบสมองนะที่เกี่ยวกับการทรงตัวนะครับซึ่งสำคัญมากและตรงนี้ไม่ค่อยจะมีใครมาตั้งข้อสังเกตกันนะถ้าระบบการทรงตัวไม่ดีโอกาสที่จะทำสมาธิสำเร็จค่อนข้างต่ำ เว้นแต่ว่าจะมีต้นทุนมาก่อนนะแต่ถ้าหากระบบการทรงตัวดีถึงแม้ว่าจะทำสมาธิวันนี้เริ่มต้นเป็นวันแรกคุณก็มีสิทธิ์ที่จะประสบความสำเร็จได้ มันจะไม่ง่วงเหงาหาวนอนมันจะมีความรู้สึกสดชื่นมีความรู้สึกว่าร่างกายไม่ป้อแป้ไม่อ่อนเพลียมีกำลังวังชานะ แล้วถ้าหากว่ามาบวกเสริมเข้ากับการใช้มือในการไกด์นะครับลมหายใจให้จิตมีความรู้ลมหายใจเข้าออกได้อย่างต่อเนื่อง อันนี้ สิ่งที่เราจะได้ในคืนนี้นะครับโดยความคาดหวังนะคือวิตกะนะครับแล้วก็วิจาระ เสร็จแล้ว สัปดาห์ต่อสัปดาห์นะเสาร์หน้าเสาร์ต่อไปนะครับเราก็จะมาต่อยอดนะ เดี๋ยวจะมีการ ให้ดูตามลำดับเลยว่า อานาปานสติสูตรที่พระพุทธเจ้าตรัสเนี่ยนะ มาเป็นขั้นๆได้ยังไงแล้วถ้าหากว่าทำมาเป็นขั้นๆจากง่ายง่ายมากๆง่ายที่สุดนะแล้วทำได้จริงสัปดาห์ต่อสัปดาห์เนี่ยในที่สุดคุณจะเกิดความมั่นใจว่าคุณก็ทำได้นะอันนี้คือหลักการคร่าวๆนะครับ การใช้ฝ่ามือ อย่างเมื่อสัปดาห์ที่แล้วที่เราถูมือนะแล้วเอามาอังหน้าผาก จุดเริ่มต้นเป็นจุดที่สำคัญที่สุดเพราะว่า ถ้าคุณรู้สึกถึง หน้าผากที่อุ่นขึ้นได้เหมือนกับเอาผ้า ชุบน้ำร้อนหรือชุบน้ำอุ่นเนี่ยมาโปะหน้าผากเนี่ยนะ ความรู้สึกของคุณนะที่มันเกิดขึ้นตามจริง จะช่วยให้เกิด การทำงานของสมองส่วนหน้าลดลงความฟุ้งซ่านมันจะลดลงไปตามธรรมชาตินะอันนี้คือหลักการนะครับถ้าสมองส่วนหน้าลดการทำงานลงคิดน้อยลง นะ มันจะมีความรู้สึกว่า ความคิดความอ่านของเราเนี่ยความคิดความฟุ้งซ่านเนี่ยกลุ่มความคิดฟุ้งซ่านเนี่ยมันลดระดับลง ซึ่งตรงนี้สำคัญที่สุดแล้วจุดอื่นๆนะมันจะตามมาไม่ยาก อ่ะเดี๋ยว เรามาเริ่มกันนะอย่างที่ ทำเมื่อสัปดาห์ก่อนนะครับ ขึ้นต้นมานะนั่งคอตั้งหลังตรงนะก่อนที่จะถูมือเนี่ยเราสำรวจดูก่อน ว่าเรานั่งคอตั้งหลังตรงอยู่หรือเปล่า นะถ้านั่งคอตั้งหลังตรงอยู่ รู้สึกสบายอันนี้เป็นหลักที่สำคัญที่สุดนะครับเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญที่สุด จุดต่อมาก็คือ ให้สังเกตว่าฝ่าเท้าของคุณเนี่ยมันมีอาการหงิกงอมันมีอาการจิกอยู่หรือเปล่าถ้าหากว่ามีอาการผ่อนคลายนะอันนี้คือ สะท้อนนะครับว่าพื้นจิตพื้นใจของคุณเนี่ยมีความ ผ่อนคลายนะแต่ถ้าเท้ายังเกร็งอยู่ก็ให้ผ่อนคลายออกมาซะแล้วสังเกตว่าคุณรู้สึกสบายขึ้นจากนั้นนะให้สังเกตที่ฝ่ามือนะว่าฝ่ามือมีอาการกำมีอาการเกร็งมีอาการแน่นมีอาการที่กล้ามเนื้อทำงานอยู่หรือเปล่าถ้าหากว่าฝ่ามือมีความผ่อนคลายสบายอยู่อันนั้นถือว่าโอเคนะจากนั้น ด้วยฝ่ามือที่ผ่อนคลายนั่นแหละนะให้ถูจนกว่าจะรู้สึกร้อนหรือรู้สึกอุ่นนะครับ แล้วเอามาอังหน้าผาก อังเกือบชิดเลยนะ แต่อย่าให้โดนหน้าผากนะอย่าให้เนื้อสัมผัสเนื้อเพื่อที่จะได้รู้สึกว่ามีไออุ่นจากฝ่ามือนะครับ ส่งไปกระทบกับหน้าผากทำให้หน้าผากมีความผ่อนคลายเมื่อหน้าผากผ่อนคลายคุณจะรู้สึกสบายแล้วก็รู้สึกว่าความคิดฟุ้งซ่านเนี่ยมันลดระดับลงเองโดยที่คุณไม่ได้แกล้งไม่ได้พยายามบังคับฝืนอะไรทั้งสิ้น จากนั้นนะลดฝ่ามือลง เพื่อให้ เกิดความรู้สึกเกี่ยวกับ นะถ้านั่งคอตั้งหลังตรง แล้วคุณดูนะถ้าหน้าผากผ่อนคลายเนี่ยคุณก็จะรู้สึกสบายแล้ว ทิศทางเบื้องหน้าเนี่ยเหมือนกับจะเปิดโล่ง เดิมทีเหมือนกับมีม่านหมอกความคิดมาบดบังแต่ตอนนี้นะพอความคิดมันลดระดับความหนาแน่นลงเนี่ยนะเบาบางลงคุณจะรู้สึกสัมผัสได้ถึงพื้นที่ว่างเบื้องหน้าคุณ จากนั้นนะครับเมื่อสัมผัสได้แล้วก็ให้ถูมืออีกครั้งหนึ่ง ถูให้อุ่นนะให้เกิดความรู้สึกอุ่นแล้วเอาไปอังใบหูนะครับอังใบหูทั้งสองข้างนะ เสร็จแล้วนะ จะยกขึ้นยกลงก็ได้หรือว่าจะให้ สลับหน้าไปข้างหน้าไปข้างหลังเนี่ยนะ เพื่อที่จะ ทำความรู้สึกว่ามี เหมือนกับแม่เหล็กอ่อนๆนะผลักกันจากฝ่ามือหนึ่งไปถึงอีกฝ่ามือหนึ่งถ้าคุณรู้สึกได้ ว่าเหมือนมี แม่เหล็กอ่อนๆเนี่ยนะแรงแม่เหล็กอ่อนๆเนี่ยกระทำกัน ระหว่างกลางฝ่ามือหนึ่งถึงอีกกลางฝ่ามือหนึ่ง โพรงกะโหลกมันจะเหมือนกับโพรงว่าง เหมือนกับไม่มีกำแพงขวางกั้น นะไอ้ตรงนี้เนี่ย มันเป็นการปรับความรับรู้แนวขวางหรือด้านข้างคุณจะสามารถ รู้สึกถึง พื้นที่ว่างด้านข้าง ได้ง่ายๆเลยนะเหมือนกับมันมี เดิมเนี่ยเราไม่ค่อยจะรับรู้ถึงที่ว่างด้านข้างเพราะว่าความคิดฟุ้งซ่านมันเอาไปกินหมดแต่พอเราทำความรู้สึกนะว่าฝ่ามือหนึ่งกับอีกฝ่ามือหนึ่งมีความ มีแรงกระทำต่อกัน นะ ตรงนี้เนี่ยพื้นที่ว่างมันเหมือนเปิดออกไป ทั้งซ้ายทั้งขวาเนี่ยสามารถถูกรับรู้ได้พร้อมกัน จากนั้นนะครับลดฝ่ามือลงนะ กลับมาตรงตัว คอตั้งหลังตรง นะรับรู้สำรวจดูด้วยนะฝ่าเท้าฝ่ามือมันยังผ่อนคลายอยู่ไหมถ้ามันยังผ่อนคลายอยู่แล้วคอตั้งหลังตรงอยู่เนี่ยพื้นที่ด้านข้างซ้ายขวา นะมันจะ เกิดเป็นที่รับรู้ได้ นะจากจิตที่มันตั้งตรงในท่านั่งคอตั้งหลังตรงอยู่เนี่ย ด้านหน้าด้านข้าง พอได้เป็นที่รับรู้ง่ายๆแบบนี้เนี่ยนะขั้นต่อมามันก็จะง่ายขึ้นแล้วนะคราวนี้ไม่ต้องถูมือ นะ ไม่ต้องถูมือนะให้ยกมือนะครับทั้งสองข้าง มาเหมือนกับจะประสานที่ท้ายทอยแต่ไม่โดนนะไม่ให้ฝ่ามือโดนตั้งออกไปห่างๆเลยก็ได้นะ ทีนี้ทำความรู้สึกว่าฝ่ามือขวากับฝ่ามือซ้ายเนี่ยให้ความรู้สึกอย่างไรที่มันส่งไปกระทบกับท้ายทอยมันจะมีความรู้สึกคล้ายๆกับ มี แรงแม่เหล็กผลักอ่อนๆนะ หรือว่ามีความอุ่นแล้วแต่คนนะแต่เมื่อมันไปกระทบกับท้ายทอยแล้วคุณจะรู้สึกตรงกันเหมือนกับท้ายทอยมันว่างหายไปเหมือนกับศีรษะมันหายไปครึ่งซีก ครึ่งซีกหลังเนี่ยมันเหมือนว่างลงหรือบางคนอาจจะรู้สึกราวกับว่าว่างหายไปทั้งศีรษะเลยก็ได้ นะตรงนี้มันเป็นการที่เราไปปลุกสมอง ส่วนหลังนะครับหรือช่วงครึ่งหลังเนี่ยให้มันทำงานดี พอคุณลดฝ่ามือลงนะครับเอามาวางสบายๆนะขอตั้งหลังตรง คุณจะรู้สึกถึงพื้นที่ว่างด้านหลัง รู้สึกแบบสบายๆเลยนะไม่ใช่ไปตั้งใจรู้สึกนะคือมันรู้สึกขึ้นมาเองเลย ไอ้ตรงนี้แหละคือส่วนที่จะทำให้ สมองส่วนที่ มีความรับรู้หรือว่า พร้อมที่จะรีแลกซ์เนี่ยนะมันได้ทำงานดี จากนั้นนะ ยกฝ่ามือขึ้นมาลอยอยู่เหนือกระหม่อมนะครับ ทั้งซ้ายทั้งขวานะเอามือขวา อยู่เหนือมือซ้ายนะให้ความรู้สึกจากมือทั้งขวาทั้งซ้ายนะ มันจะรู้สึกยังไงอยู่ก็แล้วแต่เนี่ยเหมือนกับเป็นลำแสงที่มี พลังกระทำอ่อนๆลงมาที่กระหม่อมนะ เอาตามที่คุณรู้สึกตามจริงเนี่ยจะรู้สึกเหมือนกับว่า กระหม่อมมันหายไปหรือว่าศีรษะเนี่ย มันหายไปครึ่งหนึ่ง จากด้านบนลงมา พอรู้สึกถึงความว่างได้ ให้ลดมือลงมานะครับ วางแล้วก็คอตั้งหลังตรงทำความรู้สึกว่าเบื้องบนของคุณเนี่ยนะมันมีอากาศว่างถึงเพดาน นะคุณจะนึกออกนะว่าเพดานห้องคุณสูงประมาณใด นี้ถ้านึกเลยไปกว่านั้นอีกนะเลยเพดานออกไปเหมือนทะลุเพดานออกไป คุณจะรู้สึกถึง นะเพดานใหม่นู่นเลย สุดท้องฟ้าเลยนะ มันเหมือนกับเราสามารถรับรู้จากศีรษะที่หายไปเนี่ยจากกระหม่อมที่เปิดไปเนี่ยนะมันรับรู้ความว่างได้เท่ากับท้องฟ้า ซึ่งเมื่อรับรู้ได้เท่ากับท้องฟ้าเบื้องบนแบบนี้เนี่ยนะ ร่างกายของเราจะปรากฏเหมือนกับไอ้ท่านั่งอะไรที่มันเล็กจ้อยเหมือนตุ๊กตุ่นตุ๊กตาตัวเล็กนิดเดียว ที่มันอยู่ตรงนี้นะ เมื่อสามารถรู้สึกถึงที่ว่าง ด้านบนได้นะครับคราวนี้ก็ มาดูนะ เอาฝ่ามือ ซ้อนฝ่ามือแบบไม่ให้โดนกัน อยู่ที่กลางอกนะ ความรู้สึกจากฝ่ามือที่ส่งตรงมากลางอกจะเป็นอย่างไรก็ตามให้ทำความรับรู้ไปตามจริง มันจะเหมือนกับมีแรงกระทำจากฝ่ามือนะเป็นแสงอ่อนๆหรือว่า เป็นความว่างอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันไปเจาะให้ หน้าอกของคุณเนี่ยมันเปิดออก แล้วก็รู้สึกถึงความว่างที่กลางอก ตรงนี้คือใจกลางความว่างซึ่งเมื่อคุณ มารู้สึกนะถึงท่านั่งคอตั้งหลังตรงที่มีความสามารถรับรู้ทั้งด้านหน้าด้านข้าง นะด้านหลังแล้วก็ด้านบน โดยมีไอ้ความว่างตรงนี้เป็นจุดศูนย์กลางเนี่ย มันก็จะเป็นความว่างที่ คุณรู้สึกว่ามันเป็นความว่างแบบเต็มจริงๆ เหมือนกับไม่มีอะไรกั้นขวางเหมือนกับไม่มีอะไรเป็นศูนย์กลางเหมือนกับไม่มีอะไรห่อหุ้มจิตอยู่ นะที่พระพุทธเจ้าตรัสเนี่ยว่าจิตที่ ดีจิตที่เหมาะจะเป็นสมาธิคือจิตที่ไม่มีอะไรห่อหุ้มไม่มีเครื่องห่อหุ้ม ความรู้สึกมันไม่มีอะไรห่อหุ้มจริงๆคือเราไม่ต้องพูดว่าจะเป็นกิเลสจะเป็นความฟุ้งซ่านจะเป็นความหดหู่ซึมเศร้าหรืออะไรก็ตามเนี่ยนะมันมีแต่ความรู้สึกเป็นอิสระไร้ขอบเขตจำกัดของจิต ตรงนี้พอลดฝ่ามือลงมานะแล้วดูว่า คอตั้งหลังตรงอยู่อย่างนี้ฝ่าเท้าฝ่ามือนะไม่มีความเกร็งคุณจะรู้สึกถึงเนื้อตัวในท่านั่งนี้อย่างแจ่มชัดอีกแบบหนึ่งเหมือนกับว่าไอ้ท่านั่งคอตั้งหลังตรงเนี่ยมันมีขนาดเล็กนิดเดียว จิตของคุณใหญ่กว่านั้นมาก จิตของคุณว่างแต่ว่าร่างกายมันทึบนะตอนนี้พอจิตว่างมีความใส ร่างกายก็เหมือนใสเป็นแก้วไปด้วยแต่คุณก็จะสามารถแยกออกว่าจิตอยู่ส่วนจิตนะไม่มีรูปทรงไม่มีสันฐาน มีแต่ความว่างว่างอย่างรู้ ส่วนร่างกายนะมีแต่ความ เป็นรูปพรรณสันฐาน ตอนนี้ไม่มีความหนักไม่มีความเกร็ง นะมันก็เป็นสิ่งที่จะถูกรู้ได้อย่าง ง่ายดายแจ่มชัด นะ นี่พอเราทำความรู้สึกเข้าไปว่าที่มีความรู้สึก ถึงความนิ่งความว่าง อยู่อย่างนี้เนี่ย นะ เหมือนกับกลางอกของเราเป็นศูนย์กลางความว่างของท้องฟ้า มันไม่ได้มีอยู่แค่หนึ่งเดียว ตอนนี้มันมีอยู่ อีกประมาณพันนะอีกร่วมพัน ซึ่ง ถ้าหากเรารู้สึกถึงความว่าง ที่มาจาก กัลยาณมิตร ผู้ร่วมทำสมาธิกับเรานะ คุณจะรู้สึกถึงความว่างอีกแบบหนึ่ง คือความ พร้อมใจกัน ทำสมาธิพร้อมใจกัน เจริญสติพร้อมใจกันนะที่จะรู้ว่า กายนี้ใจนี้ มันมีความเป็นอย่างไรอยู่ มันมีความ เป็นอิริยาบถ ท่านั่งนะคอตั้งหลังตรง และในอิริยาบถ คอตั้งหลังตรงในท่านั่งนี้เนี่ย มันมีจิตที่ รู้สึกถึงความว่าง จากตรงกลางตัวเองนะจากใจกลางของตัวเองแผ่ออกไปภายนอกและความรู้สึกถึงความว่างที่แผ่ออกไปไม่จำกัดเนี่ย ก็สามารถส่ง ความเบาความสบาย ความมีปิติสุข ที่กำลังปรากฏอยู่ตามจริงเนี่ย ออกไป แบบไม่มีขีดจำกัด ลักษณะนี้เป็นลักษณะเดียวกันกับการแผ่เมตตาแบบไม่มีประมาณนั่นเอง และพอคุณแผ่เมตตาแบบไม่มีประมาณได้ คุณก็จะรู้ว่า ตรงนี้แหละคือจุดเริ่มต้น ของอะไรอะไรที่มันดีขึ้นได้ไม่ว่าจะ กับชีวิตของคุณเองหรือชีวิตอื่น ไม่ว่าชีวิตนั้นจะเป็นชีวิตมนุษย์หรือเป็นชีวิตที่ไม่มีสภาพแบบมนุษย์ พอคุณรู้สึกถึงความเยือกเย็น รู้สึกถึงความสว่างรู้สึกถึงความมีปีติสุขแบบไม่มีประมาณได้ มันเหมือนกับในโลกนี้ไม่มีอะไรร้ายเลย เหมือนกับในโลกนี้ไม่มีอะไรที่คุณอภัยไม่ได้ เหมือนกันในโลกนี้ไม่มีอะไรที่คุณ จะรู้สึก กลัวเกรง แม้แต่ความตายนะถ้ามันจะต้องมาถึงเนี่ย ขณะที่คุณมีจิตแบบนี้ความตายก็เป็น แค่เรื่องธรรมดาเรื่องหนึ่ง เพราะคุณรู้อยู่ข้างในแล้วว่า ความตายเนี่ย นะ มันไม่ใช่ สิ่งที่น่ากลัวหรอก มันแค่การเปลี่ยนแปลงสิ่งที่น่ากลัวที่แท้จริงก็คือจิตที่มีกิเลสจิตที่หนาแน่นไปด้วยโลภะโทสะโมหะ ต่อเมื่อ โลภะโทสะโมหะ ถูกปอกเปลือกออกไป เหลือแต่แก่นของจิตที่ว่างไม่มีประมาณไม่มีอะไรห่อหุ้ม มันก็ไม่เหลือความน่ากลัวอะไรทั้งสิ้น อ่ะ เดี๋ยว รบกวนช่วย ทำโพลนิดนึงนะ เพื่อให้ เราอยู่ด้วยกันนะครับมันต้องแชร์ ความรู้สึก ด้วยกันนะที่ทำสมาธิมาด้วยกันประสบการณ์ทำสมาธิมาด้วยกันเนี่ยสำคัญนะครับเราจะรู้ว่าเราไม่ได้ทำอยู่คนเดียวคุณจะรู้ว่าคุณไม่ได้อยู่กับผมแค่2คนนะแต่เราอยู่ร่วมกับกัลยาณมิตรอีกร่วมพันนะครับซึ่งถ้าหากว่า ตรงนี้เนี่ยนะ เรารู้ได้ว่า แผ่เมตตาไปแล้วเกิดความรู้สึกยังไงว่างนิ่งคงที่ ว่างนิ่งไม่คงที่ ว่างสลับวุ่นหรือว่าวุ่นตลอดไม่ว่างเลยนะ มันเข้าข่ายอย่างใดอย่างหนึ่งสี่ข้อนี้แหละ ตอบตามจริงนะครับคือเราจะแชร์แล้วเมื่อแชร์ความรับรู้ร่วมกันเนี่ย สิ่งที่ตามมามันคือการช่วยกันและกันนะเสริมเอาพลังของกันและกันมาเสริมนะแล้วเดี๋ยวพอ ช่วงต่อไปเนี่ย จะมีโพลอีกครั้งหนึ่งนะซึ่งคุณอาจจะประหลาดใจนะว่า มันเป็นไปได้เหมือนกันที่คุณจะ ทำอานาปานสติได้จริงๆนะครับ สำหรับ อันนี้เดี๋ยวโพลชุดแรกออกมานะถ้าบางท่าน อาจจะ ไม่รู้ว่าโพลทำไงเพิ่งมานะอันนี้สำหรับ PC นะครับกดไอคอน3ขีดนี้ถ้าเป็น iPhone หรือว่าเป็น Android นะก็กด3ขีดเหมือนกันเนี่ยมันจะมีให้นะครับ อย่างที่เห็นนะอยู่ด้านล่างของจอนะครับ คิดว่า เดี๋ยวจะให้ดู อันนี้เป็นโพลชุดแรกๆนะ คือ230ท่านบอกว่าว่างนิ่งคงที่ แล้วก็289ท่านนะบอกว่าว่างนิ่งแต่ไม่คงที่นะ แล้วก็ว่างสลับวุ่น163วุ่นตลอดไม่ว่างเลยเนี่ยแค่32คนนะครับคือ อันเนี้ย ตอบมาตามจริงถึงแม้ว่าบอกว่าไม่ว่างเลยนะวุ่นตลอดเนี่ยก็เป็นประโยชน์นะครับเพราะมันคือการแชร์กันแล้วมันคือการเสริมแรงกัน นะในที่สุดแล้วเราจะรู้นะครับว่าทำไปเรื่อยๆเนี่ย มันมีอะไร จากเพื่อนๆนะครับจากกัลยาณมิตรเนี่ยที่มาช่วยพยุงกันและกัน แค่ได้แชร์ ตามจริงนี่แหละ เพราะถ้าไม่ได้แชร์ตามจริงคุณก็ไม่ได้อยู่กับความจริงนะ ตอนนี้เราได้จิตที่เปิดกว้าง ก็ราวๆ 70% นะ รู้สึกได้ถึงความว่าง รู้สึกได้ว่า มันมีทิศเบื้องหน้าเบื้องขวาง เบื้องหลังแล้วก็เบื้องบน ประเด็นคือคุณสังเกตเถอะ เมื่อจิตมีความเปิดกว้างได้รอบด้านคุณจะรู้สึกว่าตัวเองทรงตัวได้ดีขึ้น คุณจะรู้สึกว่า มีความรับรู้เกี่ยวกับ ความปรากฏของร่างกายนี้ชัดเจนขึ้น อย่างตอนคุณฝันเนี่ย คุณไม่รู้เกี่ยวกับภาวะของร่างกายเลย มันเลยทำให้ ความฝันเนี่ย ไม่มีสติ แต่พอตอนตื่นคุณรู้สึกถึงสภาพร่างกายได้ผ่านความฟุ้งซ่าน มันก็จะเป๋ๆโดยที่คุณไม่ได้สังเกตมาทั้งชีวิต แต่พอมาทำสมาธิได้ เนี่ยมาแต่งจิตแต่งสมองเอาตรงๆแบบนี้แล้วเกิดความรับรู้ถึงทิศทาง รอบด้านได้เนี่ย การปรากฏของร่างกาย มันเป็นไปอีกแบบหนึ่งเลย เหมือนกับ คุณไม่ต้องตั้งใจ สภาพทางกาย ก็ เหมือนกับปักหลักให้รู้ อยู่เองโดยธรรมดาของมัน แล้วพอทำความรู้สึกเข้าไปในท่านั่งแบบนี้ โดยที่ความฟุ้งซ่านน้อย นะสิ่งที่คุณจะสังเกตได้เป็นอันดับต่อมาก็คือ ภาวะทางกายเนี่ยเหมือนกับ เป็นคนละคน กับที่คุณเคยคิดเคยรู้สึกเคยยึดมั่นมาตลอดทั้งชีวิต กายเนี่ยสามารถปรากฏโดยความเป็นอิริยาบถนั่งเฉยๆไม่มีตัวใคร ในความรับรู้ของคุณได้ง่ายๆ ไม่ต้องไปตั้งใจเค้นคิดไม่ต้องไปใช้สติปัญญาแบบคิดอ่านใดๆทั้งสิ้นเอาสติปัญญาแบบที่รู้เห็นตามจริง จากจิตที่มันมีความนิ่งความว่างความใสความสงบ สภาพทางกายเนี่ยปรากฏเป็นอิริยาบถอย่างเงี้ยนะ มันมีอาการขยับแขนขยับขาได้ตามแต่จิตจะสั่ง ตรงนี้ท่านถึงได้บอกว่าจิตเป็นนายกายเป็นบ่าวเห็นไหมพอสภาพจิตมันแปรไป การทำงานของสมองมันก็ต่างไปด้วย การรู้สึกถึงความว่างการรู้สึกถึงความมีอยู่ของภาวะทางกายเนี่ย เป็นจุดเริ่มต้นของพุทธิปัญญา ถ้าหากว่าเราสามารถเห็นความเปลี่ยนแปลง นะจากส่วนย่อยที่สุดของร่างกาย เห็นเห็นเห็นไปเรื่อยๆในที่สุดจิตจะได้ข้อสรุป อย่างแจ่มชัดว่ากายไม่ใช่ตัวตนจริงๆด้วยกายไม่ใช่ของเราจริงๆด้วย ให้ความสามารถรู้เห็นเนี่ยมัน การที่คุณจะตัดสินใจเลือกเอามาใช้ทำอะไรเนี่ยนะ พอมีสมาธิแล้วเนี่ย มันเป็นตัวชี้ด้วยว่าบุญเก่าของคุณมีมาแค่ไหนถ้าหากว่าแรงผลักดันจากบุญเก่า นะ ก่อให้เกิดการตัดสินใจเด็ดเดี่ยว ซึ่งเป็นบุญใหม่ นะในอันที่จะมองกายใจนี้ไม่เที่ยงไม่ใช่ตัวตน คุณจัดเป็นผู้มีบุญขั้นสูงสุดในพุทธศาสนา เพราะว่าเส้นทางของคุณนับแต่นี้นะมันจะเดินตรงเข้าสู่การพ้นอุปาทานว่ากายใจเป็นตัวเป็นตน และนั่นแหละที่ จะไปถึงประตูคือมรรคผล นะสิ้นทุกข์สิ้นโศกอย่างถูกต้องแบบที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้ นะ คราวนี้เรา มา ต่อยอด จากจิตที่มันเริ่มสบายจากจิตที่มีความผ่อนคลายจิตที่มีความปลอดโปร่งจิตที่สามารถรู้ทิศทางได้รอบเนี่ยเราจะเอามารู้ส่วนของกายที่เห็นได้ง่ายที่สุดว่าไม่เที่ยงคือลมหายใจ เดิมทีคุณหายใจแบบไม่รู้ว่าลมหายใจไปถึงไหนแล้วเพราะมันไม่ชัด อันนี้ผมจะให้อาศัยฝ่ามือมาเป็นเครื่องช่วยนะ เดี๋ยวคุณดูก่อนจะทำตามไปด้วยก็ได้